สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมโลกรั่วมีข่าวสารโลกล่าสุดมาอัปเดตเช่นเคยครับ ในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังร้อนระอุราวกับไฟที่ใครก็ไม่อยากแตะต้อง ประเทศไทยกลับต้องเผชิญสถานการณ์ที่ซับซ้อนชนิดที่ ทุกมิติการทูต เศรษฐกิจ ความมั่นคง และภาพลักษณ์ระหว่างประเทศไหลมาชนกันทุกทิศทาง ลองคิดดูสิครับ อยู่ดีๆ สงครามชายแดนไทยกัมพูชา ที่ควรเป็นเพียงประเด็นทวิภาคีในภูมิภาค กลับถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงล้อของการเมืองโลก เมื่อสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณชัดเจนว่า พร้อมจะแขวนการเจรจาภาษี และดีลการค้ากับไทย หากไทยไม่ทำตามกรอบหยุดยิงที่เคยตกลงกันไว้ ในข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นการใช้ภาษีเป็นอาวุธทางการทูตเต็มรูปแบบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมกดดันที่ซับซ้อนที่สุดเกมหนึ่งในปี 2025 ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มันยิ่งน่าจับตามองขึ้นไปอีก เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นพอดิบพอดี กับช่วงเวลาสำคัญระดับประวัติศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ มีนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลตามเสด็จ ในฐานะรัฐมนตรีผู้มีเกียรติ ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของความสัมพันธ์ไทยจีนยิ่งทรงพลังขึ้น ในสายตาประชาคมโลก พูดถึงตรงนี้ ผมอยากให้ลองพิจารณานะครับว่า เหตุการณ์สองเส้นหนึ่งคือแรงกดดันจากสหรัฐ และอีกหนึ่งคือโอกาสทางการทูตระดับสูงสุดกับจีน กลับเดินชนกันราวกับวางคิวไว้ล่วงหน้า ทั้งที่ในความเป็นจริง มันเกิดขึ้นจากปัจจัยที่ซ้อนทับกันอย่างบังเอิญ แต่ทรงความหมายอย่างยิ่ง ในอีกด้านหนึ่ง ขณะที่ประเทศไทยต้องชะลอการปฏิบัติตามข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ชั่วคราว หลังเหตุปะทะชายแดน และกรณีที่ไทยยืนยันว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่พิพาท สหรัฐก็เลือกใช้จดหมายเตือน ผ่านสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR เพื่อบอกเป็นนัยว่า ถ้าไทยไม่กลับไปยืนตามกรอบหยุดยิงก่อน ก็จะไม่มีการเดินหน้าการเจรจาภาษีและสิทธิพิเศษทางการค้าต่อ ทั้งหมดนี้สะท้อนอะไรบางอย่างครับ สะท้อนว่าสหรัฐกำลังเชื่อว่า การใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจจะทำให้ไทยขยับ แต่พวกเขาอาจประเมินความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ต่ำไปมาก เพราะฝั่งไทยไม่เพียงไม่ถอย แต่กลับประกาศจุดยืนแข็งแรงกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้นกระทรวงการต่างประเทศไทยยังแสดงท่าทีชัดเจนว่า ผิดหวังที่สหรัฐนำประเด็นความมั่นคงชายแดนมาปะปนกับการเจรจาการค้า ซึ่งโดยหลักการควรแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ลองคิดดูสิครับ จุดยืนนี้ทำให้ดุลอำนาจในการต่อรองพลิกกลับทันที จากเดิมที่ดูเหมือนไทยจะเป็นฝ่ายถูกกด กลายเป็นฝ่ายที่ยืนมั่นคงในเหตุผลของตัวเอง และเมื่อกลับมามองภาพใหญ่ จังหวะเวลาระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณกรุงปักกิ่ง และแรงกดดันจากวอชิงตัน มันสร้างความรู้สึกบางอย่างให้ทั้งภูมิภาคต้องจับตา คือภาพที่ว่าไทยกำลังได้รับการให้เกียรติขั้นสูงสุดจากจีน ในขณะที่สหรัฐกำลังใช้ภาษีเป็นเครื่องมือกดดัน จะว่าไปแล้ว perception หรือทัศนภาพทางการทูต มีความสำคัญไม่แพ้ข้อเท็จจริงเชิงนโยบายเลยนะครับ และภาพนี้อาจทำให้สหรัฐต้องคิดใหม่ว่า การบีบไทยแรงเกินไป อาจยิ่งผลักไทยเข้าสู่วงโคจรของจีนเร็วกว่าเดิม สิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้เกมภาษีกลายเป็นเกมภูมิรัฐศาสตร์เต็มรูปแบบโดยไม่รู้ตัว อีกประเด็นหนึ่งที่ควรสังเกตคือท่าทีของนายกรัฐมนตรี เมื่อถูกสหรัฐกดดัน จากน้ำเสียงในหลายบทสัมภาษณ์ที่มาเลเซียและสื่อภูมิภาค นายกแสดงจุดยืนชัดเจนว่า ถ้าภาษีจะเป็นเครื่องมือทางการเมือง ไทยก็ไม่จำเป็นต้องยอม และยังกล่าวทำนองว่า ถ้าช่องทางนี้ปิด เราก็เปิดช่องทางอื่นได้ พร้อมยืนยันว่าสหรัฐเองก็จะเสียประโยชน์จากภาษีเช่นกัน ลองพิจารณาดูนะครับคำพูดเหล่านี้ส่งสัญญาณแรงไปถึงวอชิงตันว่า leverage หรืออำนาจต่อรองที่สหรัฐคิดว่ามีเหนือไทย อาจจะไม่หนักอย่างที่คาดไว้ และยิ่งประกอบกับภาพความสัมพันธ์ไทยจีนในระดับที่เป็นทางการและทรงเกียรติมากเป็นพิเศษ บทบาทการถ่วงดุลของไทยก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น เมื่อทุกปัจจัยมาชนกัน ทั้งแรงกดดันของสหรัฐ ภาพลักษณ์ไทยจีนที่สว่างชัดช่วงการเสด็จ และจุดยืนของรัฐบาลไทยที่ไม่ยอมให้ความมั่นคงชายแดน ถูกลากไปผูกกับดีลเศรษฐกิจ มันทำให้เกมเจรจาภาษีกลายเป็นหมากกระดานใหม่ แบบที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งหมดนี้ก็น่าคิดไม่น้อยเลยนะครับว่าตกลงแล้ว ไทยกำลังถูกบีบ หรือกำลังถูกจีบกันแน่ เพราะในโลกความจริงของการทูต ไม่มีใครอยากเสียมิตรแท้ในภูมิภาคอย่างไทยไปอยู่ฝั่งตรงข้าม และนี่คือภาพใหญ่ทั้งหมด ปูพื้นทุกแรงกดดัน ทุกสัญญาณ และทุกภาพลักษณ์ระดับสูงที่ทำให้เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่สงครามชายแดน แต่เป็นเกมเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเทศมหาอำนาจกำลังใช้ไทยเป็นตัวแปร หลังจากที่ผมวิเคราะห์ภาพใหญ่ทั้งหมดของการเผชิญหน้าระหว่างแรงกดดันจากสหรัฐ และสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีจนถึงเหตุการณ์ล่าสุด จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฉากหลังของความขัดแย้งในภูมิภาค แต่กำลังกลายเป็นเวทีกลางของการชิงจังหวะ ระหว่างมหาอำนาจที่ต้องการรักษาอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองคิดดูสิครับ หลังจากที่สหรัฐออกจดหมายจากสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ กดดันไทยให้เดินตามกรอบหยุดยิงชายแดนก่อนค่อยคุยเรื่องภาษี ทุกอย่างดูเหมือนจะชัดเจนว่าไทยคือฝ่ายกำลังถูกกด แต่เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน บทสนทนาระหว่างผู้นำระดับสูงของ3ประเทศ สหรัฐ ไทยและมาเลเซีย กลับเริ่มเปลี่ยนโทนทีละน้อย จนกลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญที่ทำให้เกมการทูตนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ สหรัฐเริ่มมองเห็นแล้วว่า การใช้ภาษีเป็นแรงบีบอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี เพราะไม่เพียงเสี่ยงทำให้ภาพลักษณ์ของตนเองในภูมิภาคสั่นคลอน แต่ยังเสี่ยงผลักไทยไปสู่ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ในช่องทางอื่น ๆ ที่สหรัฐไม่ต้องการให้เกิดขึ้น พูดถึงตรงนี้ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในยุคที่การแข่งขันมหาอำนาจกำลังรุนแรงที่สุด การทำให้ประเทศคู่เจรจารู้สึกว่าตนเองถูกบีบจนมุมคือความเสี่ยงที่ไม่มีใครอยากรับ โดยเฉพาะในกรณีของไทยที่มีจุดยืนชัดเจนทั้งในมิติความมั่นคง เศรษฐกิจ และบทบาทของภูมิภาค เมื่อไทยยืนยันหนักแน่นว่าประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาคือเรื่องความมั่นคง ที่ต้องแก้ด้วยเหตุผลและหลักฐาน ไม่ใช่สิ่งที่จะยอมให้ถูกนำไปผูกกับการเจรจาการค้า จังหวะนี้เองที่ทำให้keyword หนึ่งเริ่มก้องขึ้นในเวทีการทูตคำว่าอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งรัฐ ซึ่งไทยใช้เป็นหลักยืนกลางได้อย่างสุขุมแต่หนักแน่น ลองคิดดูนะครับ ท่าทีแบบนี้ทำให้ดุลต่อรองพลิกกลับทันที จากฝ่ายถูกกดดันกลายเป็นฝ่ายที่มีน้ำหนักของเหตุผลจนคู่เจรจาต้องทบทวน ในอีกด้านหนึ่งบทบาทของมาเลเซียในฐานะผู้ประสานก็สำคัญมาก เพราะช่วยลดแรงปะทะตรงระหว่างไทยและสหรัฐ ทำให้ทุกฝ่ายสามารถถอยออกหนึ่งก้าว โดยยังรักษาหน้าตาของตัวเองได้ครบถ้วน เมื่อข่าวออกมาในเวลาต่อมาว่าสหรัฐแจ้งผ่านช่องทางการทูต รวมถึงผ่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียว่าจะไม่ผูกเรื่องชายแดนเข้ากับดีลภาษีอีกต่อไป นั่นคือสัญญาณหักมุมที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้ สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องจับตาคือการถอยครั้งนี้ไม่ใช่การถอยแบบเสียศักดิ์ศรี แต่เป็นการถอยที่สะท้อนว่ามหาอำนาจเองก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กดดันชาติพันธมิตรจนเกินเหตุ ทั้งหมดนี้สะท้อนอะไรบางอย่างครับ สะท้อนว่าไทยอยู่ในจุดที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าที่หลายคนคิด ลองคิดดูสิครับ ไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ เป็นประเทศที่มีบทบาทในการคุมดุลกำลังในคาบสมุทรอินโดจีน และยังมีสถานะสัมพันธ์ทางการทูตที่ยาวนานกับทั้งตะวันตกและตะวันออก ในบริบทนี้จะว่าไปแล้ว เป็นเรื่องปกติที่ทุกฝ่ายต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษต่อการรักษาความสัมพันธ์กับไทย ยิ่งไปกว่านั้น ท่าทีของรัฐบาลไทยภายใต้บริบทนี้ยังมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิม เพราะไทยแสดงให้เห็นว่า เราไม่ใช่ผู้เล่นที่ถูกกำหนดทิศทางจากภายนอก แต่เป็นผู้เล่นที่เลือกทิศทางของตนเองโดยยึดประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก เมื่อไทยยืนยันว่าจะเจรจาการค้าอย่างตรงไปตรงมา แต่จะไม่ยอมให้ความมั่นคงชายแดนถูกนำมาเป็นเงื่อนไข ทุกฝ่ายจึงจำเป็นต้องแยกประเด็นอย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ภาพรวมเสียหาย ทั้งหมดนี้นำมาสู่จุดที่เกมย้ายจากการบีบคั้น มาอยู่ในจุดของการประสานประโยชน์ และเมื่อบริบทสงบลง เหตุผลจริงๆ ที่ทำให้เรื่องนี้ไม่บานปลายจนกลายเป็นภาวะเผชิญหน้า ก็เพราะประเทศไทยยืนบนหลักคิดที่หนักแน่นและสมดุล ไม่เลือกข้าง ไม่ยอมถูกกด ไม่สร้างศัตรู แต่รักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างมั่นคงและสง่างาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความสมดุลลักษณะนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทุกประเทศทำได้ง่าย ๆนะครับ เพราะต้องอาศัยทั้งจังหวะ ท่าทีและความเข้าใจลึกซึ้งในภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาค ทั้งหมดนี้ทำให้บทบาทของไทยในช่วงวิกฤตครั้งนี้โดดเด่นขึ้นอย่างมาก และเมื่อพูดถึงความสง่างามในด้านภาพลักษณ์ระหว่างประเทศแล้ว เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกล่าวถึงช่วงเวลาสำคัญ ที่ทำให้สายตาคนทั้งภูมิภาคจับจ้องมายังประเทศไทยอย่างเคารพและชื่นชม เพราะท่ามกลางแรงกดดันจากทุกทิศทาง ประเทศไทยยังคงมีศูนย์รวมใจที่ทำให้ภาพลักษณ์ของชาติยืนอย่างมั่นคงในเวทีโลก ในช่วงเวลาที่ประเทศต้องเผชิญทั้งความท้าทายด้านความมั่นคง และแรงสั่นสะเทือนจากเกมมหาอำนาจ การที่ประเทศของเรายังได้รับการมองว่าเป็นรัฐที่สง่างาม น่าเชื่อถือ และมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับนานาชาติ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะประเทศไทยมีสถาบันหลักของชาติ ที่ทรงเป็นศูนย์รวมของความมั่นคงทางใจ และสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกในสายตาต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และในช่วงเวลานี้เองที่ประชาชนไทยจำนวนมาก ได้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงเจริญพระราชมัยตรีกับนานาประเทศด้วยพระราชปรีชาญาณ และทรงเป็นศูนย์รวมใจของชาติในยามที่โลกเต็มไปด้วยความผันผวน การเสด็จพระราชดำเนินไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนพระบารมี และพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในเวทีโลกอย่างงดงาม ทั้งหมดนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติ เปล่งประกายด้วยความน่าเชื่อถือ ความสง่างาม และความมั่นคงทางวัฒนธรรม และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ไม่ว่าโลกจะสั่นสะเทือนด้วยเกมมหาอำนาจเพียงใด ประเทศไทยยังคงยืนได้อย่างมั่นคง เพราะเรามีทั้งยุทธศาสตร์ที่สุขุมของรัฐบาล การทูตที่สมดุลของประเทศและเหนือสิ่งอื่นใด เรามีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทย ที่พระบารมีและพระเกียรติยศยังคงส่องสว่างนำพาประเทศให้ก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ด้วยความสง่างามและมั่นคง